มาแล้วค่ะ เซลล์ฝนค่ะ รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะมาใหม่แบบสดสดร้อนๆเลยนะคะ คันนี้สำหรับ Honda ค่ะ เป็น Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกนะคะ อุ๊ย ฉันชอบแม็กมากเลยอะ แม็กลายดอกไม้ <laughs> เนาะ คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ เทียบเทียบกับป้ายแดงได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเซลล์ฝนมีแต่รถมาเยอะทั้งนั้นเลยที่ทำมานะคะ คันนี้ไมล์น้อยสุดๆเลยนะ เดี๋ยวฝนพาไปดูนะคะ สวยทุกจุดเดิมทุกจุดไม่มีเอ่อที่ติเลยละกันเนาะคันนี้นะสำหรับ ซี อาร์ วี คันนี้นะคะ สีขาวมุกเนาะ แกดูสิ ฉันเปิดมาเบาะมันเขาเรียกอะไร memory ได้อะ เออ สองจุดนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ เบาะหนังสวย คือฝนนะไม่เคย เอ่อได้ทำ ซี อาร์ วี เท่าไหร่เนาะ แล้วเพิ่งมาทำคันเนี้ยเป็นปียี่สิบเอ็ดอะ เออ เพิ่งรู้ว่า ซี อาร์ วี แม่งแบบสวยว่ะ เออ สวยจริงถึงว่าทำไมคนแห่ไปจองเนาะ ซี อาร์ วี เนาะ คันนี้นะคะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอคิวนะ มาซื้อคันนี้ได้เลยนะคะ หลังคาซันรูฟเอย เบาะปรับไฟฟ้าเอย เออ พุชสตาร์ทเอย เออ อะไรนะ ประตูหลังไฟฟ้าเนาะ ทุกอย่างครบจบในคันนี้ที่เดียวเลยนะคะ คันนี้เป็น ซี อาร์ วี เออ สองจุดสี่ อี แอล เนาะ อี แอล เป็น โฟร์ wheel นะคะ เป็น โฟร์ wheel เจ็ด ที่นั่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น ห้า เนาะ คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งก็คือท็อปสุดแล้วเนาะ ก็คือที่ชาร์จครบเนาะ ทั้งที่ชาร์จ แอร์หลังอะไรเงี้ย ฝนว่าแบบ เออ ก็คือแบบอยากได้อะจริงๆ แต่แบบว่าก็เอื้อไม่เอื้ออำนวยเนาะ ค่าคงค่าคอมก็ได้น้อยอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ ที่ชาร์จเขาครบนะคะ สวยสวยจริงๆ คันนี้นะคะ พูดคำว่าสวยกี่รอบแล้ว เออ เนาะ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เลขไมล์แดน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  สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบหก ค่ะ เนาะ ไมล์น้อย ฝนบอกแล้วว่าไมล์น้อย สวยเดิมทุกจุด รับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แน่นอนนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ Honda เอาเลขเครื่องไปเช็คได้เลยนะคะ มีแค่เนี่ย แค่อะไรวะ พรม พรมเนี่ย พรมที่มันแถมมาเนี่ยก็หลายพันแล้วนะ สามสี่พันแล้วนะ เออ ฝนเป็นเคยเซลล์ป้ายแดงไง ก็จะรู้ว่า เออ มันแพงนะ ก็มีให้ครบนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้า ราคาคันนี้นะคะ ฝนจบให้ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เข้ามาดูรถก่อนที่รถบ้านเฮงเฮงสอง ยังไม่ต้องดู เอ้ย ยังไม่ต้องจองนะ เข้ามาดูก่อน ถูกใจค่อยจอง มาหาเซลล์ฝนเท่านั้น ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันเดียวเท่านั้น รีบเลยนะคะ สวยจบครบคันเดียวค่ะ เซลล์ฝน confirm ค่ะ